สวัสดีครับ วันนี้ส่ง เตาอบขนมนะครับ ใช้อบพิซซ่า อยู่ที่คีตะอาพาร์ตเมนต์ที่นครปฐมนะครับ ตอนนี้กำลังทดสอบเตาอยู่ครับ เป็นเตาอบแก๊สควบคุมด้วยไฟฟ้า ครับผม แก๊สควบคุมด้วยไฟฟ้านะครับหนึ่งถาดนะครับ เฮียจะเปิดขายพิซซ่าอ่าเฮียเปิดขายพิซซ่า นี่กำลังทดสอบระบบเตาเตาขโมงโชงเชงเลยนี่กำลังเผาเตากันอยู่นะครับ อ่าแวะมาอุดหนุนกันนะครับ อยู่ที่คีตะอพาร์ตเมนต์ เลียบทางรถไฟ อำเภอเมืองนครปฐมนะครับ แวะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ นี่ ตอนนี้กำลังทดสอบเตาเผาเตานะครับ ก็จะมีควันขึ้นขโมงโชงเชงนะครับ <laughs> เป็นระบบแก๊สครับควบคุมด้วยไฟฟ้าครับ หนึ่งถาด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะครับ
ใหญ่ขนาดนี้
<laughs> ตัวนี้สามารถตั้งเวลาได้นะครับอ่าตัวตั้งเวลาตัวนี้เปิดดูไฟนะครับนี่มีไฟให้ดูด้วยปิดไฟ มือตื้อๆเลยครับเปิดไฟ อ่าตัวนี้เป็นตัวตั้งเวลานะครับ สามารถตั้งเวลาได้ ตั้งเวลาก็กดอีกทีนึง เพื่อให้จุดมันเดิน ถ้าจุดมันเดินมันจะนับ ถ้าจุดไม่เดินไม่นับนะครับ ตัวนี้แยกไฟบนไฟล่างนะครับ ถ้าถึงขีดมันก็จะตัดก็จะมาตรงนี้ นะครับ ก็คือถึงขีดแล้ว แต่ถ้า เราต้องการให้มากกว่านี้ก็เปิดปุ๊บเนี่ยครับ ไฟมันก็จะวิ่งทำงานเลยนะครับ ก็จะจากตัวแดงก็มาตัวเขียวเลยง่าย ๆ แบบนี้นะครับ มีอะไรโทรมาสอบถามได้นะครับ มีสินค้าพร้อมส่งตลอดครับ